ในพิธีการขอลงปู่แล้สุดท้ายในโล่าโวสดนี้จะได้ขอประทานเมตตาลงปู่ปราบลงน้าและพุทธลและโปรยส่องดอกไม้ถวายลงพ่อพระพุทธสงฆท่านครูทุกในนวิ ไม่ขายเทเลยครับผมขออนุญาตนั่งลงได้ไหมครับขออนุญาตนั่งลงนิดนึงนะครับผมโอเคครับครับต้องคอยดูนะครับตอนนี้มาถึงช่วงกำหนดการสุดท้ายแล้วนะครับหลวงปู่ขอประทานเมตตาหลวงปู่ด้วยปราบลมน้ำพระพุทธมนต์และโปรยข้าวตอกดอกไม้ในมูลพิธีพุทธาพิเศษของหลวงพ่อพระพุทธโสธรรุ่น109ปีณสนามหลวแห่งชาติ กีครเชิญน้ำรวกมาแล้วก็เข้าตอบหลอนมากกวายรูผมสอาโนผมา